โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ช่อง AHLEXTH นะครับผมอยู่ในเกม FIFA ONLINE4 เช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับไม่ใช่ ไอ ดี หลักแต่ก็เป็นคลิปแจกรหัสนะผมอย่างที่เห็นในชื่อคลิปไปเลยนะครับ ก็ ไอ ดี นี้จะเป็น full team อ่ะ เก้า เอ นะครับเป็นปีเก่านะครับเพราะว่าผมยังยึดติดกับปีเก่าอยู่อยากว่าที่ผมทำทีมแบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่ผมจะได้ลองเล่นดูด้วยนะครับแล้วก็เอามาแจกพอเล่นจนสะใจแล้วก็เอามาแจกนะครับคือผมยังติดใจกับ engine เขาเรียกว่า engine เก่าเออผมยังติดติดใจติดใจมันอยู่คาใจอ่ะเออเลยลองทำทีมแบบนี้มาเล่นดูแล้วก็เอามาแจกดูนะครับผมก็หลายคนก็เรียกร้องมาว่าอยากให้ทำคลิปแจกรหัสนะครับก็พยายามทำทีมอยู่นะ พยายามอยากให้บวกห้าเนี่ยมันครบสามสิบตัวนะทุกคนแต่ปรากฏว่าตอนนี้มันยังไม่ครบครับมันขาดอีกประมาณกี่ตัววัดตัดออกไปสามตัวเลยนะเพราะว่าเกินมาสามแล้วตัดออกไปสามขาดอีกตัวเดียวครับซึ่งผมขี้เกียจตีแล้วตียากมากครับหลังๆมาเนี่ยเหลือแค่สี่ตัวเนี่ยเออห้าหกอุ้ยเหลือห้าตัวเลยนี่เหลือห้าตัวตัดออกไปสามก็จะเหลืออีกสองเหลือสองตัวนะครับ ใช่ไหมวะหกตัวดิไอ้สัส <laughs> ตัดออกไปสามเหลือสามตัวนะเพราะว่าตียากมากเลยเหลือแค่นี้แหละที่ตีไม่ขึ้นก็เลยอ่ะตีบวกสามไว้ให้ทุกคนไปสานต่อแล้วกันนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำนักเตะกันเลยนะผมว่าในทีมเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นทีมนี้นะครับเดี๋ยวอ่าก่อนอื่นนะครับ ดูที่ไอเทมก่อนเลยแล้วกันนะครับรับมา ตอนนี้ เอส วี พี หมดแล้วนะทุกคนไอเทมก็มีประมาณนี้นะมีการ์ดเช่าอยู่ประมาณนี้ไอคอนอะไรอ่ะ อี บี เอส นะครับอ่ารางวัลผู้จัดการก็ยี่สิบกว่าอันเลยสามสิบเลยรวมอันนี้ด้วยสามสิบ สี่สิบอันนะแล้วก็กิจกรรมบิงโกนะครับน่าจะแลกไปประมาณสิบแล้วแหละสิบขึ้นอ่ะ ได้ประมาณสิบสาม สิบสี่ไม่งั้นก็สิบห้าไปแล้วประมาณนั้นนะครับสำหรับกิจกรรมบิงโกนะครับก็ไปเล่นเก็บกันต่อได้นะครับส่วนพลังทีมนี่มันไม่เยอะนะครับและผมก็เริ่มตัดใจแล้วด้วยนะผมจะไม่ทำทีมปีเก่าแล้วผมจะเริ่มทำทีมปีแบบที่มันดีขึ้นมาหน่อยนะปีใหม่ๆเลยแล้วกันนะครับโอเคผมจะทำแจกหนึ่ง ไอ ดี เนี่ยจะทำแค่หนึ่งปีนะ full team เป็นปีนั้นปีนี้นะครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะ <laughs> เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับผมแผนก็ใช้เป็นแผนเดิมนะครับ สี่ หนึ่ง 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 สาม นะครับหรือ สี่ สาม สาม นั่นเองนะครับที่เราเรียกกันนะครับผมปีกซ้ายนะครับผมเป็นวิลเลียนครับผม จาก อยู่ทีมไหนนะตอนนี้อาร์เซนอลนะครับ stat ก็ถึงร้อยไม่กี่ตัวนะสามตัวสี่ตัวกับฮันดานโนวิชนะครับมาไล่ไปทีละตัวเลยแล้วกันนะหน้าเป้านะครับผมเป็นกาเบรียลเคซุสนะครับแล้วก็ปีกขวาผมใช้เป็นจาร์ซานโชครับผม แล้วก็กลางตัวรุกนะลุยส์ออเบโตครับตัวนี้น่าจะโหดสุดในทีมแล้วมั้งเนี่ย stat เยอะสุดแล้วใช่ไหมอ๋อโอบลักโอบลัก stat เยอะสุดนะ ซี เอ็ม ครับเป็นแฟรงกี้เดยองนะครับที่จริงมีตัวอื่นนะเช่นอ่ามิลินโควิชอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมไม่ใช้ครับผมรู้สึกว่าผมชอบแฟรงกี้เดยองมากกว่านะที่เท่าที่เล่นมาเข้ามือสุดแล้วนะครับตำแหน่ง ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม นะผมใช้เป็นกัปตันเฮนโดนะครับผมหรือจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ แบ็กซ้ายครับผมใช้เป็นเซซ่าเอสปลิกเกตาครับ ชื่ออ่านยากใช่ไหม แล้วโซกติสครับผมเซนเตอร์สองตัวโซกติสกับลองเล่นะครับส่วนแบ็คขวานะครับผมเป็นคายวอลเกอร์นะครับผมผู้รักษาประตูตัวหลักเลย โอบลักแน่นอนครับ stat เยอะกว่าเพื่อนเลยครับก็ตัวสำรองนะครับผมกองหน้าตัวเป้าครับเบลอตติครับกลางรุกครับฟีเกียอันนี้ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะน่าจะอ่านว่าฟีเกียแหละนะครับอยู่เรอัลเบติสนะครับปีกซ้ายครับฟองริเบลลี่ครับกลางตัวรับโรดี้ครับผม แบ็กซ้ายครับเป็นโคนันนะยอดนักสืบจิ๋วโคนันนะไม่ใช่ละคนละเรื่องครับ แล้วก็เซนเตอร์ครับแฮร์รี่แม็กควายครับผู้รักษาประตูเป็นแฮนดานโนวิชนะครับส่วนตัวเสริมนะครับผมมีเดเรอันลี่ครับมิลินโควิชซาวิชนะครับดิมิทรีพาเยตนะครับพาเย่พาเยตไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่านไปก่อนแล้วกัน แล้วก็จอร์จินโญ่ครับแบสมาตุยดี้ครับ หน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวก็คือมาติเนสครับผมแล้วก็ ซี เอ เอ็ม ครับออสการ์ตัวนี้บวกห้า อืมเรียกได้ว่าแบบถ้าเอาตังค์ไปซื้อก็ซื้อได้อะตีไม่ติดสักทีครับหัวร้อนเลยแบ็กซ้ายครับแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยไอ้พวกตีไม่ติดเนี่ยที่ขึ้นบวกสามเนี่ยเอาเงินไปซื้อก็ได้นะที่จริงอ่ะมันแตกบ่อยมาก งงเหมือนกันนะครับแล้วก็กองหลังหนึ่งตัวครับดูดิเกอร์ครับตัวนี้ก็เล่นดีเหมือนกันนะทุกคนแต่ stat มันน้อยครับผมก็เลยใช้เป็นลองเล่แทนที่จริงผมเอาโซกติสโซกติสเนี่ยยืนกับดูดิเกอร์นะครับจะใช้เป็นลองเล่แทนแล้วกันแล้วก็ใครอยากไปปรับเปลี่ยนทีมอะไรก็ปรับได้นะใครที่อยากขายนักเตะอะไรก็ทำตามได้สบายหรืออยากเล่นแผนนี้ต่อไปก็ทีมนี้ต่อไปก็ซื้อมาเสริมได้เรื่อยๆนะครับที่จริงผมผมจะเล่นเนี่ยที่นักเตะเห็นเห็นแบบนี้แปลกๆไม่ใช่เลยนะคือทุกรหัสที่ผมแจกเนี่ยนักเตะจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับแล้วก็ปีเนี่ยจะไม่ซ้ำกันด้วยนะผมจะทำแบบนี้ตั้งแต่ผมแจกล่าสุดไป สองสาม คลิปอะผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะจนกว่า อ้าวไอสัตว์ Shopee แค่ตอนนี้ <laughs> จนกว่าอ่าจนกว่าผมจะทำแจกครบทุกปีอ่ะเออแล้วค่อยมา มาทำทีมแบบรวมกันแล้วมาแจกอะไรประมาณนี้นะเออตามนี้แหละเราคอยดูกันแล้วกันหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวครับผมอ่าบัสเซยี่ครับแล้วก็วารานครับบวกสามฮักบวกสามมาเซโร่บวกสามนะภูริสิตก็บวกสามครับผมประมาณนี้นะทีมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็ช่วงนี้ปีใหม่ก็ออกมานะเป็นปีกัปตันนะ มีนักเตะไทยเข้ามาด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะสำหรับใครที่ไม่ได้ค้นคว้าจนถึง stat น้อยสุดซึ่งตอนนี้คนดักกันตึมเลยนะครับอ๋อนี่ไงธีรศิลป์ครับโอ้โหดูดักถึงบวกเก้าเลยนะไอ้บ้า ตะวันครับ อันนี้คือตะวันซิโก้เบียพงศ์สุชาวเนี่ยไม่มีรูปนะมีธีรศิลป์ตัวเดียวนะที่มีรูปทุกคนธีรศิลป์นะ stat เริ่มต้นที่แปดสิบหกนะตะวันแปดสิบเจ็ดซิโก้แปดสิบแปดเบียพงศ์แปดสิบแปดสุชาวแปดสิบแปดนะซึ่งไม่มีขายซักตัวเลยดูตั้งรับกันเต็มเลยนะเหมือนจะเปิดได้ยากเหมือนกันนะทุกคนมันน่าจะออกยากนะพวกนักเตะไทยเนี่ยก็ดูประวัติไม่ได้ด้วยนะว่าไม่เคยค้าแข่งกับต่างแดนต่างชาตินะครับ <laughs> ธีรศิลป์ก็เคยไปอยู่ญี่ปุ่นนี่ว่าเออไม่ได้นะชนะทิพย์ก็ไม่มีในในฟีฟ่าสามในฟีฟ่าสี่เนี่ยมีแต่กวินนะน่าจะมีแต่กวินที่มาไกลสุดนะครับแล้วมีใน FIFA ONLINE4 โอเคทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะรีวิวทีมก็ประมาณนี้แหละสำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี นี้นะครับผมกติกาก็คือนะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะขอแบบสุภาพนะไม่ไม่ไม่ด่ากูนะไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ด่าผมนะเออไม่เอาแบบหยาบๆนะขอแบบ อ่ะเอางี้นะคอมเมนต์นะเพราะเพราะทำไมถึงอยากได้ ไอ ดี นี้นะครับคอมเมนต์ไหนเข้าตาผมที่สุดนะครับรับ ไอ ดี นี้ไปเลยนะครับมูลค่าทีม สี่พันสามร้อย เอ็ม นะครับผมเป็นปี สิบเก้า เอ นะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมจะแจกทีมอะไรก็รอชมนะครับอ่ะย้ำอีกครั้งแล้วกันนะครับผมสำหรับกติกานะเพราะเหตุใดถึงอยากได้รหัสนี้เป็นเล่นนะครับเออคอมเมนต์ไหนถูกใจครับรับไปเลยรับไปเลยครับ ไอ ดี นี้ สี่พันสามร้อย เอ็ม ครับไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดการชมคลิปต่อไปเหมือนเดิมครับผมและบ๊ายบายจุ๊บ